โอ้น้ำท่านโตเลยนะครับเนาะ
เอาละครับ น้ำท่านโตไปแล้ว
โอ้ยไอ้ช่อนอุ้ยนั่นโตมันครับผมถึงถึงครับ โอ้ใหญ่มันเสดือดลงน้ำนะครับผม
นี่ครับผม
โอ้ดูท้องหน่อย ปลาข้างนั้นข้างไล่
ข้างข้างธรรมดาครับ
โอ้ข้างธรรมดาเลยครับเด้อ
ถือว่าตัวสมบูรณ์มากอ้วนครับผม ปลาแม่หรือปลาผูกัน
ปลาเมครับ
ปลาแม่ครับใส่ประมาณ สามขีดสี่ขีดได้
ครับผมปลาช่อนเมนะครับเด้อ
สามขีดสี่ขีดได้สวยงาม
แม่น
กำลังงามโอ้สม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 นี่ครับหาง
โอ้ได้อยู่ได้จะคืบจะแขนจะว่าครับผมนี่
ตัวนี้เนาะ
โอ้มัน ได้หลายขีดเลยครับนี่
ตัวนี้ได้อยู่เครื่องเกือบ เกือบเครื่องกายเครื่องศอกครับผม
โอ
กายเครื่องศอกอีกฝ่ามือหนึ่งอีกฝ่ามือหนึ่งศอกหนึ่งครับ
้ มือนี้ได้เบิ้งแล้วครับช่อนจริงจังเลยมือนี้ นี่ความยาวครับผม
ตัวนี้ซ่อน
นี่ความยาววัดเครื่องแขนนะครับเนาะ
กายเครื่องอยู่ครับ
โอ้กายเครื่องอยู่ครับผม
ครับผมอู้
อุ้ย
นั่นครับนั่นครับ สุดยอดครับโอ้ย ครับผม
โอ้นี่ครับ
ครับ ครับส้มตัวนี่ดูหน้ามันดูหน้ามัน ตาแดงด้วยตาแดงด้วยตาแดงซึกๆเลย ตัวดูหาง
อือ
จะจะครับอือหือตัวนี้ก็งาม
สุดยอดเลยครับผม